เพียงแค่เด็ด ปลายยอดที่พับงอออกแค่นั้นแล้วก็ปลูกตามปกตินะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ดินที่ปลูกไม่ใช่ดินดีอะไรนะครับ เป็นดินที่ เสื่อมสภาพ เป็นดินตะกอนที่เกิดจากหิน ดินปนหินปนทราย ดินปนกรวด เนื่องจากว่าเป็นดินตะกอนที่เกิดมาจาก แม่น้ำนะครับ ก็คือเป็นภูเขาเก่าๆที่มันพังแล้วก็ทลายลงมา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา ซื้อที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ข้างบนอาจจะเป็นดินแต่ข้างล่างนั้นเป็นหินเป็นตะกอนนะครับขรุขระ ดินเหล่านี้ก็เหมาะสำหรับการที่จะปลูก ต้นทุเรียนเหมือนกัน การที่หิน กรวดแทรกอยู่ในดินนี้ก็มีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมสังเกตนะครับ ก็คือทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าหินหรือตะกอนเหล่านี้ ที่มันทำให้เกิดโพรงอากาศทำให้น้ำระบายดีอากาศระบายดีนะครับ กิ่งที่ผมนำมาปลูกนั้นเป็นกิ่งข้าง เมื่อปลูกไปตอนนี้ก็อายุปลูกก็ประมาณ 4 เดือน แต่ว่ากิ่งเริ่มการบิดตัวแล้วนะครับ การบิด กิ่งนะครับ กิ่งบิดตัวนะครับ ไปรอบด้านนั้นก็แสดงว่าระบบรากของมันนั้น เริ่มสมบูรณ์แล้วนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อต้นกล้าที่มีราคาแพงหรือต้นกล้าที่มี ความสูงความยาวอะไรที่แข่งกัน แล้วก็โตวันโตคืนอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกแล้วก็มีปัญหากันนะครับ อันนี้เราใช้ต้นกล้า อายุ 1 ปีหรือเกือบ 1 ปีมาปลูกก็จะดีนะครับและที่2ที่เรากล่าวประเด็นนี้ก็คือ ดินตะกอนก็เหมาะสำหรับการที่จะปลูกต้นทุเรียนได้เช่นเดียวกัน ดินที่มีหินมีกรวดเจือปนเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับการปลูกนะครับ เพราะว่าดินเหล่านี้สามารถที่จะปรับปรุงได้นะครับคือปรับให้มีคุณภาพพอที่จะปลูก พืชให้มันมีความอุดมสมบูรณ์และมีสารอาหารมีธาตุอาหารนะครับ ทุเรียนก็สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ขอให้มีระบบน้ำให้มันอย่างเดียวก็พอนะครับและถ้าหากว่าเป็นในฤดูฝน เราก็ต้องใช้เทคนิคของการรู้จักการขุดหลุมนะครับ เพื่อเก็บกักน้ำ เพื่อจะมาเลี้ยงให้ต้น ทุเรียนของเรานั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ ได้รับน้ำนานๆนะครับ ก็ฝากเป็นบทเรียนร่วมกันสำหรับคนที่จะตัดสินใจปลูกทุเรียนว่าดินของตัวเองนั้นเป็นดินตะกอนเป็นดินไม่มีคุณภาพนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็มาเป็นการเรียนรู้ร่วมกันศึกษาร่วมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ